สวัสดีค่ะ อยู่แบบกมลคนชนบทนะคะ คุณผู้ชม วันนี้ค่ะกมลพาคุณผู้ชมมาใส่เบ็ดในน้ำแก่ง น้ำแก่งนี่หมายถึงว่าฝนที่มันตกหนักตลอดหลายวันนะคะ แล้วมันท่วมฉับพลันค่ะ เนี่ยไหลมาจากทางในเมืองเนาะ มาอำเภอเรา ปรากฏว่าน้ำเต็มทุ่งนาเลยค่ะ น้ำแค่พางๆ เหยื่อวันนี้ค่ะจะเป็นเขียดอีโมนะ เขียดตะโม จริงๆแล้วอยากได้เหยื่อไส้เดือนมากเลย มันจะกลมกลืนกับธรรมชาติเนาะ เพราะว่าถ้าน้ำมันขึ้นแบบนี้ค่ะ ไส้เดือนมันจะออกจากรูแล้วปลามันจะมาคอยกินอยู่ริมฝั่งริมตลิ่งอย่างนี้นะ โอ้มันเสียดายอ่ะ มันไม่มีที่โกนขี้ไก่เดือนนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้เขียดตะโมที่เราไปจับมาเมื่อคืนนี้ค่ะ ไต่มาเมื่อคืนเนาะ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ดูค่ะ คืนนี้จะหมานไหม นี่เห็นปลามันมาขึ้นริมฝั่งนี้เนี่ย เดี๋ยวใส่ไปเลยหลังแรกจุดนี้ค่ะ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆตามถนนเลยนะคะ ไปค่ะ ใส่เบ็ดกัน โอ้ยวันนี้มาดูจะหมานไหม มาลุ้นกันค่ะ ใส่เบ็ดไปด้วยกัน ก็ตอนนี้เวลา 6:20 น.นะคะ 6 โมงเย็นแล้ว เราใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมหลังสุดท้ายพอดีเลย ฟ้ามืดหมดแล้วเนาะ แต่มีเสียงสายฟ้าแลบอยู่ฝั่งนู้น มันน่าใส่มุ้งดักกุ้งมากเลยค่ะ คุณผู้ชมแถวเนี้ย น้ำมันขึ้นนะสวยมาก น้ำสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กมลเอามุ้งดักกุ้งมาลองดัก แบบนี้ดีกว่าคุณผู้ชม โอ้ดูปลาดิ น่าดูน่าดู น่าลุ้นนะคะ แบบนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวตอนคืนนะคะ เรามายามเบ็ดด้วยกัน เนาะ คืนนี้ เวลาสักประมาณ 2 ทุ่มแล้วกันค่ะเหยื่อเขียดตะโมมันไม่น่าจะหมดเร็วเนาะ ใส่ไว้หลายหลังนะคะ วันนี้ใส่เบ็ดทั้งหมดประมาณ37หลัง ค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เนี่ยน้ำมันสวยมากค่ะคุณผู้ชม หน้ามาใส่มันโล่งเนาะ หน้ามาใส่กุ้งมากเลย โอเค เราเดินกลับกันนะ มอไซค์เราจอดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เอามอไซค์มาไม่ได้ เอางั้นเราต้องเดินแหละ ตรงนี้เราได้ใส่ไหม เฮ้เหมือนเราใส่นะ ใช่ปะ โอ้เราใส่ตรงนั้นเหรอ มั่วแล้วเราเนี่ย ตรงนี้เราไม่ได้ใส่นั่นมันน่าใส่นะ เดินเลยแน่ๆเลย ขากลับนะคะเนี่ย ไม่ได้เอาไฟมาด้วยนะ ลองดูกัน จะมีตัวกินไหม ขาเดินกลับ โอเคค่ะ มืดหน่อยนะ ดูฟ้า วันนี้พระจันทร์ข้างขึ้นนะคะ พระจันทร์จะสว่างหน่อย ถ้าพระจันทร์มันข้างขึ้นเนี่ย มันสว่างมาก ปลามันจะไม่กินเบ็ดนะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะคุณจะเอาเหยื่อวิเศษวิโสมา มันก็ไม่กินนะ เดี๋ยววันนี้เรามาวัดดวงกันค่ะ กินไหม เพราะน้ำมันขึ้นเร็วอะน้ำท่วมข้าวของชาวนาแล้วนะ ไปค่ะ โอเค เดี๋ยวถ้ามีตัวกินจะถ่ายให้ดูนะคะ อ้าว คุณผู้ชม ขาเดินกลับของเรา โดนแล้วหนึ่งตัว นี่นะ นี่เลย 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 ลองดูตัวปลานะ อุ้ย โอ้ย ติด เฮ้ ไอ้เจ้าต้นไม้บ้า ไม่เอาน่า นี่ไง ตัวแรก โอ้ ตัวแรกแหกมัน มัน มา ตัวแรกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ลุ้นกัน ลุ้นกันเลยคืนนี้ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะ คุณผู้ชมมาอีกแล้วหลังที่สอง ขากลับ ขากลับ ฮึบ เอ้า เฮ้ย หลุด โอ้ย หลุดเฉยเลย เมื่อกี้ยังดึงอยู่เลยนะ เงี้ยวเงี้ยว เอา เปลี่ยนเหยื่อค่ะ เปลี่ยนเหยื่อ เหี้ย โดนกัดอะ งูเปล่าเนี่ย เหมือนงู <laughs> คืนนี้ต้องเจองูแน่นอน อ่ะ โอเค มันชอบนะ เขียดตะโม้เนี่ย เปลี่ยนเหยื่อค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ตอนเย็นตอนดึก ได้เวลาที่เรามายามเบ็ดกันแล้วนะ มาหลังแรกเราเดินผ่านมาแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูหลังที่สองกันเลย เราใส่เบ็ดไม่เยอะนะคะ โอ้ ฟ้าแลบนะ กลัวจะได้ปิดกล้องก่อนอยู่เนี่ย กลัวฟ้านะคะเนี่ย กมลเป็นคนกลัว กลัวมากๆ ฟ้าแลบ นี่ หลังที่สองใส่ไว้ไหนนะ ลืม ลืมแล้ว นี่แหละค่ะ ตอนใส่นี่มันรีบๆเนาะ อุ้ย ปูเล็กๆเยอะเลยอะ พรุ่งนี้เช้าเรามาช้อนลูกปูนากัน เอาไปใส่เบ็ด ดูดิ โอ้ ลูกปูนาเยอะเลยอะคุณผู้ชม หนึ่ง สองตัว ตรงนี้ เออ ลูกปูนาเยอะนะ เดี๋ยวเรามาช้อนดีกว่า ตอนกลางวันนะคะ โอ้ ปูเยอะ โอ้โห โห ลูกปูนาเยอะอะ โอ้ ลูกปูนาเยอะมากเลย ผู้ชม เสร็จแบบนี้ลูกปูนาขึ้นแบบนี้นะคะ ปลามันจะกินเบ็ดไหมเนี่ย เพราะมันเหยื่อมันเยอะนะ เนี่ย ปูเต็ม ปูเพียบเลยอะ ปูเยอะจัด มันจะกินเหยื่อให้เราไหมคุณผู้ชม โหลูกปูนาเยอะมากเลยอะ เนี่ยพอดีเบ็ดทั้งนั้นเลย เนี่ยคุณผู้ชมดู เนี่ยขนาดนี้พอดีตัวใส่เบ็ด นี่นะ โหยพรุ่งนี้เอาสวิงมาตอนเช้ามาช้อนด้วยดีกว่า เยอะหลายตัวเลย เก็บเก็บเก็บ อันนี้เอายางหมานมานะยางเนี่ยจะหมานไหม มันน้ำมันจะลดลง ไปจากเบ็ดเราไหมอ่ะ เหมือนมันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะ โอ้โห เฮ้ยข้างหน้ามีเสียงอุ้ยกบ คุณผู้ชม กบอุ้ยกบ หน้าของเรามีกบด้วยนะ <laughs> ไม่ได้แดกค่ะแบบเนี้ย เอาแล้วแถวนี้มีไหมเนี่ยเบ็ดเรา โอ้เมื่อกี้กบ ฝนจะตกแน่เลยคืนนี้คุณผู้ชม โอ้โหดูเสียงปลา อยู่ในทุ่งนา ขอให้มันกินเบ็ดเราเถอะนะ ว่าเบ็ดเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยกบเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นะ กระโดดลงน้ำดังตา นี่ไงนี่ไง เอ้ย เบ็ดเราใส่ไว้ไหนเนี่ย เอ้านี่ไงเบ็ดเรา มีไหมมีตัวไหม อ้าวไม่ใช่ เขียดมันดิ้นนะ แป้วอันนี้หลอกตัวเองแล้ว เราใส่ตรงนี้ไหมเหมือนเราจะใส่นะ ใส่สินี่ไง โอ้โหเรียบร้อยมีตัวครับผม เนี่ยคุณผู้ชมมีตัวมีตัว นี่ แต้มแรกของคืนนี้ครับ ไซส์เท่ากันกับเมื่อหัวค่ำเลยนะ ฟ้านี่ก็ร้อนจังเลย โอเคค่ะกมลจะรีบเก็บเบ็ดนะเอาแล้วคุณผู้ชมหลังนี้นะมีตัวกิน ขาวจักภาคแต่มีงูกัด เว้ยตัวสวยด้วย โอ้ย ไอ้งูบ้านะมากัดของเรานะ นี่แต้มที่สองของคืนนี้ ตายนะคะแต่ไม่เป็นไร เอาคือเก่าตัวสวยค่ะ มา ดูค่ะคุณผู้ชมหลังนี้ จะเป็นปลาหรือเป็นงู จะเป็นงูหรือเป็นปลา แต่ว่าเก็บปูเล็กๆก่อน เอาไปเป็นเหยื่อ ปูนาเยอะนะ เก็บมาครึ่งทาง ดูคุณผู้ชม งานนี้ไม่ได้ปลาก็เอาปูแหละนะ เอาปูไปทำเหยื่อ โอ้ยปลาเบ็ดไปไหนเนี่ย อยู่ด้านล่างเลย อุ้ย ไม่มีตัวแล้ว แซ่ น่าจะเป็นเจ้างู โอ้ย เพิ่งได้2ตัวเองนะคะ เมื่อกี้เจอกลุ่มวัยรุ่นเนาะ ไม่รู้มาทำอะไรกัน ก็เลยดับไฟนั่งฟังดูค่ะ เขาก็ เปิดเพลงสนั่นเลยนะ เราก็ไม่อยากจะเดินไปที่เขามากันนะ เพราะเบ็ดเราก็อยู่ทางนู้นเนาะ ไม่รู้ว่าเขาหวังดี ดูเบ็ดให้เราหรือเปล่า <laughs> อาจจะมีการ หวังดีค่ะ ดูเบ็ดให้เราไปแล้วมั้ง ป่านนี้เนาะ <laughs> โอเคค่ะ ขอเสียบเหยื่อใหม่ก่อนนะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เรายามเบ็ด ยังไม่หมดเลยนะคะ เหลือประมาณครึ่งนึง ฝนไล่มาแล้ว เสียงดังมาก ดูค่ะ เสียงลม และอีกอย่างหนึ่งนะคะ กมลต้องดับไฟอ่ะ เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นอ่ะ เข้ามาเนาะ กันหลายคน กมลไม่แน่ใจว่า ไม่ว่าเขาจะมาดีหรือมาร้ายอะเนาะ เราก็ต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนค่ะ เพราะเรามาคนเดียวด้วย แล้วเป็นผู้หญิงด้วยเนาะ มันอันตรายค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เรามาดูเบ็ดกันเนาะ ไปค่ะ ได้ปลาแค่2ตัวเองอ่ะ โอ้ อันนี้น่ากลัวทั้งฝนทั้งคนเลย ติดตามกันต่อตอนเช้านะคะ เดี๋ยวกมลรีบกลับบ้านก่อน มันมาแล้วฝนเอ๋ย ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามายามเบ็ดกันจากหลังแรกนะ ยังไม่เก็บนะคะ เดี๋ยวเดินดูไปให้ครบทุกหลังเลย เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย เราไปไม่ถึงสุดทางนะคะ มีอุปสรรคเนาะ2อย่างเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินดูไปให้สุดทางแล้วก็ค่อยเก็บมาละกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูกัน ดูทางค่ะ นี่เดี๋ยวสักพักน้ำที่มันเอ่อล้นมาจากฝั่งนู้นกับสองฝั่งเนี่ย ถนนก็จะขาด จริงๆน้ำมันก็ปริมๆแล้วนะคะเนี่ย น้ำมันมาเยอะละ ไม่รู้ว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ เขาจะปล่อยมาอีกไหมนะ แต่รับรองว่า ท่วมแน่นอน ปีนี้นะ ไม่เหลือนะคะ ชาวบ้าน ไม่น่าจะเหลือ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆ ถ้ามันมีตัวเดี๋ยวกมลให้ดูละกันเนาะ นี่กมลก็จะเดินดูไปให้สุดทางก่อน บรรยากาศค่ะ ฝนกำลังตกนะฝั่งนู้น ตรงนี้มันก็ตกค่ะ ตกปล่อยๆ โอ้ย หลังนี้ก็ยังเหลืออยู่เหมือนเดิม เขียดเรา อ่ะฮะ อ่ะฮะ มันจะมีตัวกินไหมเนี่ย โอเคค่ะ ไป ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดจัดแล้วนะคะ ยากแหละสำหรับการถ่ายคลิปนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ากมลใช้โทรศัพท์ที่มันไม่ได้กันน้ำเนาะ มันอาจจะเปียก ไม่อาจจะแหละ เปียกแน่นอน โทรศัพท์เพิ่งตกน้ำ แล้วก็ไปซ่อมมา ก็คงจะพังอีก อันนี้มีตัวไหมเนี่ย เบ็ดทำไมเป็นอย่างนั้น อุ๊ย อ้าว ไม่มีตัว เอาเดี๋ยวขากลับเดินมาเก็บแล้วกัน ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ ไม่ไหวแล้ว ฝน ฝน ฝนมา โทรศัพท์เราจะเปียก เดี๋ยวให้ดูเป็นจุดๆแล้วกันค่ะ ไป อ้าว คุณผู้ชมคะ หลังแรกของเรา มีตัว มีตัว โอ้ หลังจากเดินมาสุดทางนะ ที่ใส่ 20 กว่าหลังไม่เห็นจะเจอเลยสักตัว มีแต่งูนะคะ กับเบ็ดจม นี่เลย หนึ่งตัว หนึ่งแต้ม อุ้ย เปียกหมดแล้ว ฝนรินหยดย้อยลงมาเหลือเกิน โอเคค่ะ มีแต้มแล้วเช้านี้ หนึ่งแต้ม ไซส์สวยๆนะ ปลาช่อนเหยื่อเขียด ก็ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมเรากลับมาถึงบ้านแล้ว ฝนตกหนักมาก กอดขามานะ เปียกไปหมดเลยค่ะ แล้วก็โทรศัพท์เราก็เปียกไปด้วยเนาะ รอบนี้ถ้าพังอีกก็ไม่ซ่อมแล้วนะคะ ซื้อใหม่ <laughs> มาดูค่ะผลงานของเรา โอ้ ไม่เห็นตัวปลาเนาะ ก็ได้ปลาช่อนที่มีชีวิตอยู่นะคะ สามตัวเนาะ มีสามตัว อีกตัวหนึ่งก็ตายคาเบ็ด เบ็ดส่วนใหญ่เนี่ย เขาขาดแล้วก็จมลงไปในน้ำแบบเหมือนงูกินซะมากกว่าปลากินนะ ถ้าปลากินเนี่ยเบ็ดมันจะดูง่ายนะคะ แต่ถ้างูกินนี่คือมันจะไปแบบจมแบบมิดเลยอะ ถ้าปลาไม่ตัวใหญ่จริงจะไม่ขนาดนั้นนะ เวลาดึงเบ็ดขึ้นมานี่ไม่แบบเสียความรู้สึกนะคะ เจองูแล้วก็แบบ โอ้ ตัวใหญ่อะ งูตัวใหญ่มาก ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่ตายนะ งูตัวนั้นมันกลัวมันแบบสะบัดเบ็ดหลุดแล้วมันแว้งมากัดเรานะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ มันอาจจะใช้เวลาสั้น แต่ว่าผลงานการใส่เบ็ด 37 หลังเหรอ 37 หลังค่ะ ได้ปลาทั้งหมดสี่ตัว มันก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะปกติเนี่ยใส่เบ็ดเป็น 60 คันนี่ได้สี่ตัว <laughs> อันนี้เราถือว่าเราโอเค เบ็ดเราทำงาน แต่เมื่อคืนมันก็ยังว่าค่ะ มีอุปสรรคเนาะ วัยรุ่นมามั่วสุมกันแล้วแบบมันไปทางที่เบ็ดเราปักอยู่อะค่ะ เราไปยามไม่ได้เลย ก็เลยต้องปิดไฟนั่งรอให้เขาไป แต่เขาก็ไม่ไปกันนะ เขานั่งเปิดเพลงอยู่ตรงนั้นกันนะ น่าจะ ถ้าคงจะเหงาอะ หรือยังไงนะ หลายคน เราก็ไม่กล้าไปฝั่งนั้นนะคะ แล้วก็กลับบ้าน พายุเข้าด้วยตอนกลางคืน ฝนตกฟ้าร้องนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะ เดี๋ยวพาไปปักเบ็ดเหยื่อลูกปูนา เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยฝนมันรินๆนะ กมลว่าจะไปปักเบ็ดไว้ในกุด ฝนรินแบบนี้แหละ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ตอนที่เราไป นอกจากพาไปดูแค่ตอนที่เราไปยามเบ็ดละกันค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะได้ไปรับชมกันต่อในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ